มิ้นท์นะครับ Minth Maytas เป็นโปรดิวเซอร์ วง EastSide Bangkok ครับ
อยากทราบแนวเพลงไหนที่พี่มิ้น produce อยู่นะตอนนี้ ลายเซ็นของตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงมันรูปร่างเป็นยังไงกลิ่นมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ คือ เพลงพี่จะมีความเป็นแบบว่า จะติด ความอิเล็กทรอนิกส์นิดนึง EDM นิดนึงพี่จะชอบใช้
อืม
synth ใช้ synth หลายๆ layer ซ้อนกันพี่มาจากยุค EDM นะฮะ คือช่วงแรกที่แบบได้เปิดหูเปิดตาเกี่ยวกับการ produce เพลงการทำเพลงก็ ช่วงนั้นค่อนข้างจะ มีคนที่มีชื่อเสียงมากเลยก็น่าจะ Skrillex David Guetta ช่วงนั้นแต่ว่าปกติก่อนหน้านั้นก็ คือฟัง HIPHOP มาสไตล์เพลงก็จะผสมกัน ระหว่างมีจังหวะกลอง มี groove ที่มันเป็น HIPHOP แต่ว่า sound design มันก็จะ มีความอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงครับ
อยากทราบถึง originality ว่ามีเหตุการณ์อะไรตอนสมัยก่อนสมัยเด็กๆสมัยที่แบบเริ่มต้นเลยเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้แบบ เราได้รู้จักกับ HIPHOP
ก็ย้อนไปสมัยอยู่มัธยมนะ ก็ สมัยนั้นเคย เต้น เคยเต้น b-boy ครับ เป็นแบบเป็นเด็กเต้นเด็ก b-boy มาก่อนอะไรอย่างงี้ ครับก็เราก็ได้เข้าไปสัมผัสกับวัฒนธรรม HIPHOP ก็สมัยนั้นก็ได้เข้าไปรู้จัก HIPHOP ผ่าน b-boy การเต้นอะไรพวกนี้แล้วเราก็เริ่มหาเพลงที่เราอยากจะมาเต้นเพลงไหนที่แบบ ได้ยินแล้วโอ้โหมันเร้าอารมณ์เรามากแบบ อยากจะหมุนอยาก spin อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพลงแบบโอ้โห คือทุกๆอาทิตย์จะต้องหาเพลงใหม่จะต้องมีเพลงมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยเริ่มจากตรงนั้นแหละ
เต้น b-boy แล้วมาเป็น produce
ใช่
ได้ยังไง
<laughs> ก็นั่นเลยก็งงมากเลยคือมันเริ่มจาก b-boy ใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าเราเริ่ม หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องเพลงอ่ะแบบเอ้ยชอบเพลงนี้ไม่ชอบเพลงนั้น แบบว่าแบบเวลาจะซ้อมจะต้องแบบเรื่องมากนิดหนึ่งก็จะต้องจัดเพลงแบบเอ้ย วันนี้อยากเต้นเซตนี้ว่าเพลงอย่างนั้นอย่างนี้พอฟังบ่อยๆใช่ไหมก็เริ่มจำได้โอ้โหก็แบบ อ๋อ แรปตามได้ร้องตามได้จำเนื้อได้มันก็เลยอ๋อ รู้อีกทีก็แบบโอ้โหรู้จักเพลง HIPHOP เยอะมาก ฟังหลายยุคหลายสมัยมาก
พี่มิ้นอยากที่จะเป็นคนทำ sound ให้กับเพลง HIPHOP มากกว่า
อ๋อ
ไอ้ตรงนั้นอ่ะผมอยากรู้ว่าตรงนั้นอะไรทำให้มันเป็นตรงนั้น
อ๋อจริงๆ ทำ beat ก็ได้ร้องก็ได้นะ
เราก็ได้
<laughs> เออแบบแล้วแต่อารมณ์อะไรเงี้ยแต่คือมันค่อนข้างจะเป็น ถ้าส่วนตัวเลยนะ มันแบบ เวลาเราได้ฟัง beat เราได้ฟัง sound แล้วหูเราแบบ เหมือนมันทำอะไรสักอย่างกับหูเราอ่ะกับสมองเราแล้วมันรู้สึกดีตรงนั้นแหละเวลาเราได้ทำเหมือน เราได้ค้นหาอะไรใหม่ๆเปิดโลกใหม่ๆฟังเพลงใหม่ๆเราก็จะได้แรงบันดาลใจแบบเฮ้ยเรามาเอาเพลงนี้แบบมาทำเป็นเพลงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
ณปัจจุบันเนี่ย
อ่า
เปลี่ยนไปตัวเราเนี่ยมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปมาก จากตอนนั้นมากน้อยแค่ไหน
ก็เปลี่ยนไปนะคือทุกวันนี้ก็ไม่ได้เต้นละ
อ่าหนึ่งคือเลิกเต้นแล้ว
แก่ละ <laughs> แก่แล้ว อ่าก็ ที่ผ่านมาคือทำ trap ฮิปฮอป
อืม
แล้วก็มีโอ s คูลบ้าง อะไรบ้างอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนอยากจะลองอะไรใหม่ๆก็จะมีไปทำAfrobeat
อ่า
บ้าง ตอนนี้ว่าอยากจะลองทำเขาเรียกอะไร future house
อืม
แล้วก็แบบมีแรปเปอร์มีอะไรมาเป็น future house ไม่ก็ drum and bass มามันเป็นแนวเพลงที่มันมาจากอังกฤษ
อืม
เขาก็จะมี เขาเรียกไงสไตล์เพลงนี้ก็จะมีแรปเปอร์
อืม
อยู่ในนั้นด้วยอะไรประมาณนั้น
ตรงที่มันเป็นประโยคที่มันน่าสนใจคืออยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อะไรที่ทำให้ตัวเองอยากจะลองอะไรอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำอ่ะมันสนองเรา ไม่ได้อีกต่อไปจนเราต้องไปหาอะไรใหม่
อ๋อจริงๆก็ไม่นะมันก็ทุกครั้งที่กลับไปฟังมันก็ ชอบอ่ะก็มันก็รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ช่วงนี้แค่อยากลองอะไรใหม่ๆเฉยๆอะไรเงี้ยเขาเรียก test เหมือนทดสอบ ขีดจำกัดของตัวเองไงว่า เราจะ ทำแนวนั้นอะไรได้ไหมแนวนี้ได้ไหม แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึก เจอกับตัวเองคือแบบ ไม่ว่าจะพยายามไปทำแนวไหนอ่ะ มันก็ไม่เหมือนเขาอ่ะเออมันจะแบบมันจะมีความเป็นเรา แบบช่วยไม่ได้อะก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเออมันเหมือนแบบบางคนอ่ะพอแบบเขาจะทำ
อืม
trap เงี้ย แนวแบบแนว อะไรแนวแอตแลนตาพวกเมืองนอกเงี้ยพอเขาทำ beat เอ้ยมันเหมือนเลยอ่ะ
อืม
เออแบบเขาจับ เทรนจับอะไรตรงนั้นได้แต่สำหรับพี่พี่แบบ จับไม่ได้มัน พยายามจะไปทำอะไรมันก็กลายเป็นกลิ่นเรานึกออกไหมเออซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้
อืม
แต่ข้อเสียก็คือมันแบบ เราไม่ mass
อ่า
<laughs> ใช่แต่ว่า มันมีลายเส้นเราแบบ ทุกเพลงทุกงาน
อืม เคยมีความคิดไหมว่าเอ้ยกูอยาก mass กว่านี้หรือไม่แบบกู stay true to myself
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่
เออใช่แบบ
การไม่ mass ไม่มีผลอะไรต่อจิตใจเราทั้งนั้น
ใช่เคยแบบพยายามแบบ คิดมากอะไรเรื่องเนี้ยแต่สักพักก็เออเราเป็นแบบนี้อ่ะ เออใช่ใช่แต่มันจะมีแล้วมันจะมี pattern อย่างหนึ่งอ่ะที่พี่ สามารถอ่านออกได้เกี่ยวกับความ mass อะไรเงี้ยก็ถึง sound เราจะไม่ mass แต่อย่างน้อยความ mass ของเราคือ มันเข้าถึงง่าย มันเป็น message ที่แบบ ไม่ต้องแปลหลายตลบเงี้ยเป็น sound ง่ายๆฟังครั้งเดียวแล้วจำได้จำง่ายสนุกด้วยได้ง่ายอะไรอย่างงี้อาจจะเป็นแบบ เพลงอะไรแบบนั้นที่เราจะทำไม่แบบไม่ deep ไปไม่แบบ dark ไปหรือแบบติดไปเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็จะลองพยายาม ใช่ให้แบบปรับครึ่งๆให้มันเข้ากันให้คนอื่นมันแบบ สามารถที่จะสนุก กับเพลงของเราได้
สำหรับพี่มิ้นเนี่ย มีอย่างอื่นนอกจาก HIPHOP ที่เข้ามามีความผสมผสานกับสิ่งอื่นบ้างหรือเปล่า
สิ่งที่นอกเหนือจาก HIPHOP เหรอ ช่วงนี้ชอบฟังนี่ world music มันเป็นดนตรีที่แบบว่า เป็นดนตรีสมัยใหม่ที่มันจะซ่อนเขาเรียกมันจะสอดแทรกความเป็นดนตรีพื้นบ้านของแต่ละชาติไว้อย่างเงี้ย ในช่วงนี้พี่สนใจดนตรี ของมองโก ที่เขาจะมีแบบ การ ร้องแบบเป็นร้องในลำคออ่ะ ฟังแล้วเหมือนแบบว่า อยากแบบ <laughs> ถือธนูเอาไว้ยิงชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยมันเป็นแบบดนตรีศึกอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วมันก็จะมีดนตรีของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีหลายแบบชื่นชอบที่จะเขาเรียกศึกษา culture พื้นบ้านของแบบแต่ละ ประเทศดนตรีไวกิ้ง เขาก็จะมีแบบ มันก็จะมีความแบบ หนาวหนาวมีความ dark ไวกิ้งชอบทำศึกใช่ไหมชอบแบบไปปล้นเงี้ยดนตรีเขาจะเป็นดนตรีที่แบบว่าเขาเรียกบูชาเทพของเขาอะไรเงี้ย
ก็จะมีคนที่มีความที่จะชอบออกไปโลดแล่นอะไรแบบพวกเรา
อ่า
กับมีคนที่แบบมีความ conservative จ๋า
อ่า
ที่ประมาณว่าแบบ เฮ้ยอันนี้ไม่ HIPHOP เลยว่ารู้สึกยังไงกับสิ่ง
อ๋อพี่รู้สึกว่ามันดีแล้วที่เป็นอย่างนั้น ตอนแรกมันเหมือนมันคือ อยู่คนละด้านน่ะ แต่มันคือเหรียญเดียวกันที่อยู่คนละด้าน มนุษย์เราอ่ะ มันมักจะมีสองสเปกตรัมสองด้านเนี่ยแหละอีกด้านนึงก็จะเป็นแบบว่า progressive หัวก้าวหน้าจะชอบอะไรใหม่ๆไม่ชอบกฎเกณฑ์ชอบ freedom อิสระใช่ไหมอีกด้านหนึ่งเขาก็จะแบบทุกอย่างต้องมีออเดอร์ต้องมี กฎเกณฑ์ต้องมีความแบบสงบเรียบร้อยอ่ะมันมีอยู่คนอย่างเงี้ยมีอยู่ทุกที่มันไม่ใช่แค่ใน culture hip hop ของเรานะ มีทุกที่ทั่วโลกมันจะเป็นแบบเนี้ย พี่ก็เลยรู้สึกว่ามันดีแล้ว ทุกอย่างมันสมดุลมันคือ balance เราอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันแบบอะไรอ่ะแต่จริงมัน balance ของมันแล้ว
ก็คือพี่มองเห็นสัจธรรมของมันแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละ
ใช่ใช่ ใช่มันเป็นสัจธรรมใช่ใช่
ที่มันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ สมมติว่าพี่มีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนพี่มาสะกิดพี่บอกว่าเฮ้ย
อืม
กูอยากเริ่มฟัง HIPHOP ว่ะมีคำแนะนำให้กูไหมอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เริ่มฟังเนาะ คือต้องถามก่อนว่าคนคนนั้นอ่ะช่วงเนี้ย กำลังรู้สึกอะไรกำลังต้องการอะไร ใช่ไหมธรรมชาติเวลามนุษย์เราฟังดนตรีอ่ะมันจะฟังเพื่อ เราสะท้อนเหตุการณ์ช่วงนั้นความรู้สึกช่วงนั้นอ่ะเอ้ยช่วงนี้เราอกหัก เราก็ เอาเพลงที่มันเป็นเพลงเศร้าแต่เป็นเพลง HIPHOP ให้เขาฟังช่วงนี้แบบโหเขากำลังแบบ เคร่งเครียดเรื่องชีวิตเอา HIPHOP ที่เป็นแนวสู้ เพื่อชีวิต HIPHOP เพื่อชีวิตเอาไปให้เขาฟังบางคนอาจจะแบบ ต้องการไฟ ใช่ไหมต้องการไฟต้องการความแบบฮึกเหิม เราเอา HIPHOP ที่แบบมันก้าวร้าวก้าวร้าวหน่อยต่อสู้ต่อสู้ diss คนนั้นคนนี้เอาให้เขาฟังจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ HIPHOP ก็ได้ พี่ว่ามนุษย์ทุกคนอ่ะ มองหา อารมณ์พวกเนี้ยจากเพลงใช่ไหมมองหาจุดตรงเนี้ย เราไปเจออะไรมาเราก็จะต้องแบบ เพลงมันช่วยเราอ่ะเพลงมันช่วยเราประมวลผลสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราณตอนนั้น
มองกล้องแล้วก็ฝากผลงานของตัวเอง
ผมขอฝากผลงานของผมแล้วก็ทีมผมไว้ด้วยนะครับEastSide Bangkok อัลบั้ม Bangkok Live ครับตอนนี้ออนไลน์ทุกสตรีมมิ่งครับเชิญไปฟังกันได้เลยครับ